สวัสดีครับผมมันไร่นาฟาร์มครับครับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงนะครับสถานการณ์ของโควิดกับราคาวัวณปัจจุบันนะครับว่าราคาวัวณปัจจุบันเนี่ยนะครับมันเป็นยังไง จากที่ผมไปสำรวจมาเมื่อเช้าตะกี้นะครับที่ตลาดคำบงนะครับอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนะครับติดกับถนนมิตรภาพที่เส้นไปอุดรนะครับถ้าห่างจากน้ำพองก็จะอยู่ประมาณสิบกว่าโลนิดๆนะครับติดถนนใหญ่เลยนะครับทีนี้มาดูราคาว่าราคาไอ้ตัวนะครับตัววัวของเราเนี่ยนะครับเมื่อเทียบกับสถานการณ์ปัจจุบันนะครับเป็นยังไงนะครับแล้วก็ราคาควายเท่าที่ผมสำรวจมานะครับเป็นยังไงนะครับก็จะบอกพี่น้องนะครับพี่น้องชาววัวทุกท่านหรือว่าพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับให้ทราบกันว่าณปัจจุบันนะครับราคานะครับราคาควายนะครับราคาควายตอนนี้ก็จะหล่นลงมาในระดับหนึ่งนะครับเมื่อเทียบกับนะครับราคาควายเมื่อของสองเดือนสามเดือนที่แล้วก่อนที่จะมีโควิดเข้ามานะครับเนื่องมาจากนะครับพ่อค้าที่เขาซื้อต่อนะครับซื้อต่อไปจากไทยไปเวียดนามข้ามไปจีนอย่างเงี้ยเป็นที่รู้อยู่ว่าตอนนี้ประเทศจีนเขาปิดประเทศอยู่นะครับทำให้ผลกระทบนะครับควายที่นำเข้าประเทศจีนนะครับมันลดลงส่งผลให้ราคาของควายของเราเนี่ยนะครับที่เป็นราคาเนื้อนะไม่นับพวกราคาควายงามควายงามอะไรของเขาก็ยังอยู่ในราคาที่ เขาจับต้องได้นะครับเขาก็ยังแพงเหมือนเดิมเพียงแต่ว่ากลุ่มคนที่ซื้อนะครับกลุ่มคนที่ซื้อมันก็คนละกลุ่มกับคนที่กินราคาควายนะครับปัจจุบันนะครับเมื่อถามในคลิปเมื่อกี้นะครับที่ผมไปคำชะโนดครับก็จากสถานที่เขาขายไปล่าสุดนะครับเขาบอกว่าปกติแล้วเนี่ยนะครับถ้าเขาขายในราคานะครับ ห้าหมื่น หกหมื่น อย่างเงี้ยนะครับก็จะเหลือราคาอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น ไปปลาย สี่หมื่น ประมาณเนี้ยนะครับเห็นได้ชัดว่าราคาควายนะครับมัน drop ลงพอสมควรนะครับถูกลงเท่าไหร่นะครับถูกลงผมมองว่าตอนนี้นะครับมันถูกลงในระดับที่นะครับที่เทียบเท่ากับก่อนที่จะขึ้นราคาเมื่อปีหกสองที่ผ่านมานะครับซึ่งก่อนที่ราคาควายวัวควายจะดีดขึ้นช่วงประมาณตุลานะครับราคาพวกนี้นะครับมันจะดีดขึ้นมา พอสมควรถือว่าดีดมาเยอะเหมือนกันนะครับถ้าผมมองนะครับผมมองว่าราคา drop ลงไปเท่ากับช่วงที่มันถูกลงของปีที่แล้วนะครับนั่นแสดงว่ามันก็ เข้ากลับไปสถานที่เดิมก็คือมีกราฟขึ้นลงนี้แต่ว่ามันจะขึ้นมาแป๊บเดียวแล้วก็ลงเร็วหน่อยเพราะว่ามันใช้เวลาแค่ไม่กี่เดือนแล้วก็มันก็มาลงนะครับเพราะมันเจอกับสถานการณ์โควิดด้วยเองนะครับทีนี้มาดูวัวบ้างว่าวัวนะครับตอนนี้เป็นสถานการณ์ของวัวเป็นยังไงนะครับก็สถานการณ์ของวัวปัจจุบันนะครับวัวก็เป็นราคาที่ค่อนข้างที่จะยังแพงอยู่นะครับวัวเนื้อนะครับไม่ได้เน้นวัวสวยงามนะครับ ที่แพงอยู่เพราะว่ายังมีการบริโภคพอสมควรที่สามารถส่งออกได้ในทั้งเขมรลาวและก็เวียดนามเองก็ดีนะครับยังสามารถส่งออกได้อยู่แต่ตอนนี้นะครับมันมีให้คิดอยู่สองกรณีก็คือหนึ่งนะครับก็คือวัวมันอาจจะขึ้นสองวัวมันอาจจะ drop ขึ้นมาเนื่องจากอะไรนะครับการที่วัวจะขึ้นเนี่ยเนื่องจากว่าเมื่อคนกักตัวให้เกิดการกักตุนอาหารเมื่อมีการกักตุนอาหารนะครับเขาต้องการปริมาณของอาหารมากขึ้นนะครับเมื่ออาหารมากขึ้นก็ต้องต้องการปริมาณของเนื้อที่มากขึ้น และอีกกรณีที่สองก็คือลดลง ลดลงจากอะไร ลดลงจากว่านะครับถ้าเกิดสถานการณ์มันไม่ปกติอย่างเงี้ยนะครับตุนเสร็จเรียบร้อยนะครับ อาจจะไม่อยากไปจับจ่ายซื้อของนะครับ ความต้องการอาจจะน้อยลงนะครับเมื่อกักตุนครบเสร็จหมดแล้วนะครับ ความต้องการอาจจะน้อยลงร้านอาหารที่รับซื้อนะครับก็น้อยลงหรือว่าร้านกินลาบอย่างเงี้ยนะครับถ้าผ่านเฮานะครับก็จะมีร้านลาบเนาะร้านลาบคนก็อาจจะไปน้อยลงสินะครับหรือว่าร้านแจ่วฮ้อนร้านอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเขียงเนื้อก็ดีนะครับ คนอาจจะน้อยลงนะครับเพราะคนกลัวไม่อยากออกจากบ้านไปซื้ออะไร ไม่อยากไปตลาดเงี้ยนะครับ มันก็จะทำให้ราคาของวัวอาจจะ drop ได้แต่นะครับแต่มาดูว่าราคาณปัจจุบันเนี่ยเป็นยังไงนะครับราคาณปัจจุบันวันนี้วันที่สิบเจ็ดนะครับวันที่สิบเจ็ดเดือนมีนาหกสามเนี่ยนะครับก็ ผมว่าราคาตอนนี้นะครับค่อนข้างที่จะยังสูงอยู่นะครับดูได้จากอะไรดูได้จากผมไปสำรวจเมื่อเช้าเนี่ยครับบอกว่าได้แพงมากตัวเล็กเท่าที่เดียวนะครับหมื่นกว่าบาทเกือบ สองหมื่น หรือตัวแค่นี้ สองหมื่น ก็ยังถือว่าถ้าใครมีวัวผู้นะวัวผู้ยังขายได้กำไรดีอยู่นะครับถ้าวัวที่ประมาณโอ้ถ้าขนาดอกเนี่ยผมว่า สองหมื่น อัพนะใครมีราคาตัวนี้นะครับแต่นั่นนะครับก็ต้องดูนะครับเรื่อยๆว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงแต่ณปัจจุบันเนี่ยนะครับราคาของนะฮะราคาของวัวของเราเองที่เราเลี้ยงอยู่นะครับราคายังดีอยู่อย่างที่ผมบอกทั้งสองอย่างก็อาจจะมีเป็นไปได้ทั้งดีดขึ้นแล้วก็ drop ลงอันเนื่องมาจากสาเหตุของโควิดนี่แหละนะครับที่เป็นสาเหตุหลักที่จะทำให้ ราคาทั้งสองอย่างมันปรับขึ้นหรือลดลงนะครับแต่ที่แน่ก็คือควายตอนนี้ลดลงแล้วนะครับดังนั้นนะครับใครที่นะครับกำลังจะหานะครับหาวัวไปตุนเพื่อเก็งกำไรหรือหาไปขุนคอกก็ ก็ลองดูครับมันก็เป็นช่วงที่วัวเองก็ยังราคาไม่ลดลงเท่าไหร่นะครับหรือใครจะรอชะลอดูไปก่อนอีกสักเดือนสองเดือนเพื่อให้สถานการณ์มันซาลงพวกอย่างมันอาจจะมองเห็นภาพได้ชัดมากขึ้นก็ได้นะครับก็สรุปว่านะครับทั้งสองประเด็นที่ผมกล่าวมาเบื้องต้นนะครับควายตอนนี้ drop ลงเรียบร้อยนะครับอนาคตก็น่าจะยังฝืดอยู่นะครับก็โอกาสที่จะฟื้นเนี่ยก็คงจะยาวหน่อยแต่นะครับแต่สถานการณ์ของวัวตอนนี้ราคายังสูงอยู่นะครับราคายังสูงอยู่และมีโอกาสทั้งขึ้นและลงได้ไม่แน่ใจว่ามันจะเกิดสิ่งไหนขึ้นก่อนนะครับอาจจะขึ้นก่อนหรือว่าลงก่อนก็ได้นะครับมันก็ต้องรอดูต่อไปว่าผ่านวิกฤตโควิดตรงนี้ไปแล้วนะครับสถานการณ์โคจะเป็นไงแต่ยังไงครับจะขึ้นจะลงยังไง เราในฐานะคนเลี้ยงก็อาจจะต้องเลี้ยงต่อไปสำหรับคลิปนี้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ